เพิ่นว่าสิบสลึงซาวสลึงอยู่ฟากฟ้าอย่าได้เอ่ยคะนิ่งหา มีสิบบาทซาวบาทในมือให้ฟ้าวกำมันเอาไว้ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้องกุ้งพ่อลุงแม่ป้าอาวอา เลาะไปเลาะมาก็มาตลาดพิบูลครับ หลังจากที่หายไปโดนเติบบ่ได้แวะมาทางนี้ ก็สิมาเลาะเบิ่งการค้าการขายอู่ข้าวอู่น้ำของชาวอำเภอพิบูลมังสาหารครับผม หาเลาะเบิ่งตลาด ว่ามีหยังแหน่ขาย เข้ามาทีแรกก็สิมาพ้อนี่ล่ะครับ บักต้อง หน่อไม้ บักม่วงเหิม แม่ค้า ขายหยังบุนี่แหน่ ผักกะโดน ผักติ้ว บักนาว แม่ค้ากำลังนั่งกินบักบัวอยู่ มุมกับ กินได้หลายมันเป็นยาตั่ว ผักเกษตรเลาก็มี นี่ครับ ผู้ใดอยากดังนะครับ มาหาอีพ่อนี่เด้อครับ ขี้กระบองครับ ดังแน่นอนได้ดังแน่นอนมานี่ ขายมัดละจักบาทล่ะพ่อ
ร้อยสี่สิบบ่แพงหรอก
แบ่งขายอยู่บ่
นะ
แบ่งขายอยู่บ่
เด้แดงคือกันแดงมันเศร้า
เครื่อง เครื่องอันได้อยู่บ่
เครื่องกันจังขายบ่เป็นแล้วเครื่องกัน ขายแต่เป็นเด่มเนาะ
ไม้กวาดเลาสิฟาดเอาเดะ ไม้กวาดนี่ขายบ่พ่อ
ขายยี่สิบห้า
ซาวห้าบาท มาทางนี้ก็สิมาพ้อผัก มาพ้ออ้ายชายคือเก่า พี่น้องท้องกุ้งเรา
ครับ
เป็นจั่งใดพอได้ซื้อพอได้ขายอยู่บ่อ้าย
ก็เรื่อยๆครับบ่ได้ป๊อก
บ่ คึกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ปานไหนบ่ปานไหน
บ่ คึกตอนใด ยาม ยามมื้อแลงบ่หรือยามเช้า
ตลอดอยู่ท่าท่าท่าขึ้น <laughs>
บักพริกเด้อครับ จานละจักบาทล่ะอ้าย
อันละสิบ
จานละสิบ
สิบบาทสามบาทแล้วแต่
นั่น สิบบาทซาวบาท ผู้ให้การสนับสนุน นะครับ หยิบผัก
เดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวเลยครับสิบบาทเนี่ย
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย ผักถูกถูกบ้านเรา ข้างกันก็สิเป็นผักคือกัน
ครับผมผักผัก
ผักก็แบบเดียวกัน
ครับคล้ายๆกัน
แบบเดียวกันถุงละสิบ
ครับ
ผักกาดสามสิบ
ผักติ้วผักผักติ้วผักกระแยงผักบ้านๆ
กะหล่ำซาวห้าสามสิบ สี่สิบ พ่อค้าผู้หล่อหล่อคือเก่า
ครับผมสวัสดีครับเอ่อ
<laughs> อย่าลืมแวะมาอุดหนุนอ้ายเลาเด้อครับ
ครับผมนั่งอยู่นี่ล่ะยามมื้อแลง
อั่น ครับผม ยามมื้อเช้าบ่ได้ขายน้อ
ยามมื้อเช้าผมบ่ได้มามาแต่ยามมื้อแลง
ครับยามมื้อเช้าบ่คึก
ครับผม
คึกแต่ยามมื้อแลง
ขึ้นแต่ยามมื้อแลงครับ
<laughs>
<laughs>
นี่ครับ ผักเลาก็สิมีหลายอย่าง
ครับผมอ่าอ่า
มาข้างกันก็สิเป็น ของมือสองครับ เสื้อผ้าหน้าแพร เกิบ เกิบเพิ่น พิเศษเด้อครับ เพิ่นขายข้างเดียว แต่ว่าอีกข้าง อีกข้างหนึ่งเพิ่นแถมให้ฟรี ซื้อเพิ่นขายข้างเดียว แต่ว่าแถมให้อีกข้างหนึ่ง เสื้อผ้าหน้าแพรมือสอง กันหนาวก็มี
ชุดงามงามก็มี
ครับผม มาทางนี้ก็สิเป็นผัก ผักตำลึง ผักอีตู่ ผักแพรว ผักกะเพรา ยอดบักบวบ ข่าหัวสิงไค แม่ค้าผู้ยิ้มงามๆนี่ บ่ได้ขายอยู่บ่แม่
จ้าพ่อได้ขายอยู
เอิ้นคนมาซื้อหลายๆแหน่ตลาดพิมูลเรา
่ จ้าจ้าจ้า
ตลาดแลงพิมูลเนาะครับเนาะ
แม่นเนี่ย
บักขามก็มีบักหุ่ง ของป่าน้ำยานาง อันนี้กำลังบรรจุใส่หีบห่อ หน่อไม้
น่ามันเหลืออยู่
ต้มให้พร้อม
ใช่
ครับ
ยังแต่สิป้อนเพิ่นเดะนี่ <laughs> ผักบุ้งแล้วครับ ผักติ้วกำลังเป็นดอก ใส่แกงเห็ดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
บักหุ่ง กล่องละจักบาทล่ะครับบักหุ่ง
หน่วยละเศร้าบาทจ้า
หน่วยละซาวบาท ข่าอ่อนก็มี
ค่ะ
ผู้ใดบ่มีข่าก็มาเอาอยู่นี่เด้อ
ค่ะคนมีค่ะ
อยู่นี่คนมีค่า
คนมีข่าเดะอยู่นี่
ค่ะ เอาหยังบ่จ้า
บักนาวกะตาใหญ่ใหญ่กะตาละจักบาทล่ะครับ
เก้าบาทจ้า เอาไรเม็ดค่ะ
บักนาวได้เม็ดว่าซั้น
แม่นค่ะ เอาบ่
ผักบุ้งก็บ่มีเม็ดคือกัน
บ่มีค่ะ มีแต่ยอดค่ะ
มีแต่ยอด <laughs> ผักคะน้า
แม่นค่ะ ลักษณะใหม่ๆงามๆค่ะ
ช่องไหนค่ะ
ครับผม งามคือกันกับแม่ค้านี่นะครับ
ช่องไหน
มาทางนี้ก็ผักคือกัน ผัก สารพัดผัก สินค้าทางการเกษตร
จ้า
แม่ค้าผู้นั่งใส่เสื้อแดงผู้งามนี่ล่ะครับ พอได้ซื้อพอได้ขายอยู่เนาะครับเนาะ
ไปเรื่อยๆจ้า
ไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
ให้แน่อยู่ค่ะ
จักหน่อยฝนก็สิมาล่ะ ผักขา ผักสุภาพ บักนาว บักพริก บักเขือเทศ บักม่วงเหิม โอ้ หลายเดะครับ สินค้าร้านเลา แต่ว่าตัวนี้ขายอยู่บ่นี่ ขายอยู่บ่ตอไม้ <laughs> มาทางนี้ก็สิเป็นบักม่วงนะครับ ผักกะแยง มัดละจักบาทล่ะครับผักกะแยง
มัดละห้ามัดละห้าบาทจ้ะ
ไปเก็บเองบ่ครับ
แม่นเก็บเองอยู่ให้หน้า
แม่ค้านักเรียนครับ หลังจากเลิกเรียนมาก็มาขายของช่วยแม่ ผักติ้ว ไปเก็บผักติ้วบ่อีหล่า ไปเก็บเอง บ่ได้เก็บเอง นี่ครับ มาอุดหนุนนักเรียนนะครับเด้อ ให้กำลังใจเพิ่น พอได้เงินไปโรงเรียน ผักอีตู่ ผักชีลาว หลายอย่างหลายแนว น้องเพิ่นมานั่งขายอยู่นี่ล่ะ อยู่ เขาอยู่ พม. นี่เนาะน้องหล้าเนาะ อยู่ ม.ใดครับ
ข้อหา
ม. ห้าแล้ว โอ้ เก่งเก่งเก่ง อยากทำมาหากินเทื่อเล็กเทื่อน้อย
หน่อยหน่อย
มาทางนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ เขียดครับ เขียดอีโม่ ไต่มาเมื่อคืนนี่ ผู้ ผู้นี้บ่เป็นผู้ไปไต่ ไปไต่เองบ่หรือใช้พ่อบ้านไปไต่
ใส่พอบาทจ้ะ
ใช้พ่อบ้านไปไต่เนาะ
เก้าบาทจ้า
ประกันเต็นท์ซุตัว
จ้ะ
แม่นจ้ะ
บักต้องก็อยู่นำกันนี่ครับ บักต้องเอาไปตำส้ม อันนี้แม่นหยังนี่ครับนี่
ขี้เหล็ก
เหล็กไหล
ขี้เหล็ก ขี้เหล็กจ้าขี้เหล็กมีแต่ก้อนน้อยๆจ้า
มีแต่ก้อนน้อยๆคือบ่เฮ็ดก้อนใหญ่ๆแหน่ก็ซั่น
จ้า สี่ก้อนเก้าบาทตกก้อนละห้าจ้าบ่ขายก้อนละสิบจ้า
อ๋อ
จ้า สี่ก้อนเก้า
มาเหมา มาเหมาเพิ่นเด้อครับ
จ้าขี้เหล็กจ้าก้อนน้อยๆไปแปลงแซ่บแซ่บ
ตลาดแลงพิมูลนี่แหละครับ <laughs>
มีแต่ก้อนน้อยๆจ้าก้อนใหญ่บ่มี
เออ เออเหล็กไหล
บ่ขายก้อนใหญ่
บ่ก้อนใหญ่มันสิกินบ่เบิดเนาะ
เออ ก้อนใหญ่มันบ่แซ่บ
บักนัดครับบักนัดกับแม่ค้าผู้เก่า
แม่ไหนล่ะไอ้เล็กเสียหงอยู่
นั่นเราก็ยังจำได้อยู่ แม่ค้าร้านหยังก่อนนี่ครับร้านแม่หยังก่อน
ค่ะ
ร้านแม่หยังก่อนผมลืมแล้ว
แม่อ้วนนี่แหละ
ครับผมพอได้ขายอยู่เนาะโอ้ยใกล้สิเบิดแล้วเหลืออยู่สี่ถุง ใกล้สิได้เมื่อแล้วตินี่ อาหารทะเลครับอาหารทะเล อยู่ไกลทะเลก็บ่ต้องไป บ่ต้องไปห้างยากมาอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะตลาดพิมูลเรานี่อาหารทะเลสดๆใหม่ๆ พ่อค้าผู้หล่อๆบ่ได้ขายบ่ครับ ปลาหมึกเพิ่นสูบปลาหมึกเพิ่นสูบสาใหม่ๆครับมาเอาเด้อ ตลาดแลงพิบูลมังสาหารนี่ครับ ผู้ใดต้องการกับแกล้มก็มานี่เด้อครับเด้อ ร้าน อาหารทะเลพิบูลมังสาหาร น้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น แห้งก็มีครับปลาหมึกมีทั้งแห้งทั้งสด อยู่นำกันนี่แหละกุ้งเพิ่นก็แกะให้พร้อม ยังแต่สิย่างให้กินเท่านั้นตัวนี้ <laughs> ปลาจากแม่น้ำมูลครับใหม่ๆ อันนี้ปลาหยังเนาะนี่ครับแม่
ไปแจ๊ะค่ะ
ปลาอีแจะ
ไปแจ๊ะปลาบางโมงค่ะ
ไปเฮ็ดจั่งใดกิน
ได้เบิดค่ะต้มลาบค่ะปิ้งค่ะได้เบิด
บ่ก้างหลายบ่
ประมาณค่ะ
<laughs> คันดีเนาะ
จ้า
บริการดกขนให้พร้อมปลา
แม่นค่ะ
เอาขี้ออก
ค่ะแม่นอยู่
สวเกล็ดดกขน ปลานิล
ปลานิ่นค่ะ
หอมใส่หอมขวา กระเทียม ผู้ใดมักแนวเผ็ดๆก็นี่เลยครับไปหว่าน หว่านลงถ้วยแล้วก็จ้ำ <laughs> ปลาแดกใส่เนาะแม่เนาะ กัดหัวหอมใส่โอ๊ยเข้ากันเป็นหยัง บักนาว แตงโมครับแตงโม สุกรับประกันสุกแน่นอน
เพราะว่าวันนี้วัน
เหลืองเอ้อเฮ้อนั่นอีแม่เลาว่ามื้อนี้วันศุกร์สุกแน่นอนเลาว่า <laughs> มีทั้งแดงทั้งเหลืองครับบักโม บักม่วงสุก แต่ว่าไข่บ่ทันได้สุก บักต้อง บักม่วง ปลีกล้วยหลายอย่างหลายแนวผู้ให้การสนับสนุนกำลังมา ตัวพ่อค้าตัวนี้ บักนาวครับบักนาวน้ำหลายๆน้ำแตกจากๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บักพริกจานละจักบาท
เก้าสิบบาท
อืมบักหุ่ง
หูเก้า
มานี่พร้อมตำเด้เนาะ
แม่นเนี่ยห่วย
<laughs> บ่ครกมานำตำให้เขาพร้อมโลด
โม่แล้ว
<laughs> หัวสิงไค
ไข่จะ พักนอก
ใบบักกูด
คาต้มไก่
ผู้ใดอกหักก็มานี่เด้อครับแวะมาหาอีแม่เลานี่ใบบัวบก
ครับ
บ่ว่าสิเป็นผักกะแยงผักชี ผักสะแงะ <laughs>
ไข่
หัวสิงไค โหระพาผักบุ้ง หลายอย่างหลายแนวครับผมอันนี้อาหารชั้นสูงครับผม แม่เป้ง ไข่มดแดงตรงๆแม่ค้ากำลัง นั่งเปิดพัดลมอยู่ <laughs> เปิดแอร์ไปในตัวเนาะครับเนาะ <laughs> ร้อนมันอ้าวฝนสิมาคือว่า นี่ครับผักติ้วก็มี ดอกไม้ครับ วันศีลวันพระวันพรก็ แวะมาหาเลา วันวันศีลเลาก็ขาย <laughs> คือเก่าดอกไม้งามๆผักติ้วหักมาฮอดง่ามันบัด
ซากุระเมืองไทยค่ะ
โอ้ยซากุระเมืองไทยสระซาซากุระอำเภอพิบูลมังสาหาร
จ้า
<laughs> นี่ครับของแซ่บเด้อครับซุปแซ่บคือหยัง
ซากุระเมืองไทยค่ะ
ธุรกิจการบินครับผม
กิโน
รับรองไข่ในท้องซุตัวนี่ตัวใหญ่ๆครับเอิ้นกิโนดหยังครับนี่
กิโนแดงจ้า
กิโนนแดง นี่ตัวใหญ่ๆนะครับเด้อ ถุงละจักบาทล่ะครับ
ตัวนี้ห้าสิบตัวนี้ร้อยหนึ่งจ้า
ครับผมมีจักตัว
หกสิบสองจ้า
ครับผมเพิ่นนับ
ร้อยหนึ่งเก้าสิบก็ขายจ้า
เพิ่นนับมาให้เรียบร้อย ลดราคาให้พร้อม
จ้า
กระเทียมหอม ผงชูรสก็มี แนวนัวๆปลาแดก มีซุอย่าง พอได้ขายอยู่บ่แม่
จ้าพ่อได้ขายอยู่ค่ะ
บ่ ตลาดบ้านเรานี่คือบ่ทันได้มีเห็ดเผาะเนาะ
ยั่งยั่งบ่เกินมืออื่นมือฮื้อนี่ละ
บ่ บ่บ่ได้ไปหาบ่ว่าซั้น
บ่บ่เคยไปหาจักเที่ย บ่เคยไปหาบ่เคยไปหา
<laughs> บ่เคยเข้าป่าเนาะแม่เนาะ
บ่บ่บ่
ธุรกิจการบินครับผม ไก่บ้าน บินไปได้จักตัวแล้วแม่มื้อนี้
ไปสามสิบโตจ้ะ
นั่น ธุรกิจการบิน อันนี้ก็เนื้อเปี้ยง หน่อไม้ปอกให้พร้อม
จ้า
มีบริการแบบแกงให้กินพร้อมบ่
บ่ค่ะ
<laughs> มีซุอย่างซุแนวครับ ผักนางอ่างหญ้าสินค้าทางการเกษตร พริกจานละจักบาทล่ะแม่
จำได้เศร้าจ้า
จานละซาว แถมจานให้พร้อมอยู่บ่ บ่ บ่ได้แถมจานเนาะ สินค้าทางการเกษตรครับผม บักบวบ บักถั่ว ผักขา มะละหุ่ง ผู้ใดบ่เห็นหุ่งก็มาเอาอยู่นี่ล่ะครับ บักนาวถุงละซาว
บักนาวถุงละเจ้า แม่ค้ากับผู้นานาเดิมนี่ละค่ะแต่ว่าปากเป็นเนี่ยจักหน่อย
<laughs> ปลาครับปลาปลามูลเนาะนี่ครับเนาะปลาอีก่ำบ่ครับ
ค่ะปลาอีกำปลานกเขาค่ะ
ขายจานละจักบาทล่ะครับ
จานละสี่สิบกับจานละแปดสิบจ้า
ครับผมอันนั้นเพิ่นดกขนให้พร้อมนะครับปลาจากแม่น้ำมูล มาที่มาจากแม่น้ำมูลใหม่ๆเลยครับ ทางนี้ก็สิเป็นปลาทูอาหารทะเล เพิ่นสูบสามาใหม่ๆครับปลาทูเข่งละซาว ซาวห้า สามสิบ มาอุดหนุนเพิ่นนะครับ อยู่ตลาดแลงพิบูลมังสาหาร บวบ ผักบุ้งยอดใหญ่ๆ กะหล่ำหัวใหญ่ๆ แม่ค้าผู้งามๆนั่งพิงแอร์อยู่นี่ล่ะบ่ร้อนเลา <laughs> ครึ้มบัดนี้ก็ยังร้อนอยู่ซั้นบ่ครับ มันเอาฝนสิมาเนาะ เอาเห็ดสิออก ดอกผักติ้วครับ ดอกผักติ้ว จานละจักบาทนะครับ ดอกผักติ้ว ปลาทูครับ ใส่หม้องมาใหม่ๆ เข่งละซาวห้า สามสิบ ซาวบาทก็มี อันนี้แม่ค้ากำลังเก็บของเมือ เลาย้านฝนรำเลา ครับนี่ก็คือบรรยากาศการค้าการขาย ตลาดแลงอำเภอพิบูลมังสาหารครับผม ผู้ใดมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเด้อครับ มีเทิงตลาดเช้าตลาดแลงครับหม้องเดียวกันนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวจั่งสิหาคลิปหาถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ